เก๋าถ่านนะเก๋าถ่านนะ
ใหญ่เหรอ
มันสู้ก็ไม่เคยได้ไปปลาลิมก็ไม่เคยได้ไป
อีกสี่สิบเมตรปิ๊กมี่ก็จะได้เห็นปลา
อ๋อฝาก ฝากให้พี่ปิ๊ก
เราปิ๊กตรงตู้กัน ลอยเลยลอยเลย
เอาแล้ว
เอาล่ะ
เอาแล้ว
อันนี้เป็นเจ๊เก๋าเก๋ามันระเบิดแล้ว
แบตมันตกหลุดนะ ไฟไม่มา
เยอะมือพี่เยอะมือ
ไอ้ตุ้ยไหม
พี่ไม่ต้องโยกเยอะมือค่ะ ออกเบรกหน่อยนะออกเบรกหน่อยนะเผื่อมันระเบิดนะ
มันจะระเบิด
ถ้าเป็นเก๋าระเบิดแต่เรียกว่าตายระเบิดไง
ใช่แหละใช่แหละ
พี่หมุนมือพี่ ออกเบรกหน่อยก็ได้นะพี่นะมันกี่เมตร สายหน้าระเบิดเข้าไปต้องระวัง หม้อแบบไหนครับไหนพี่เหรอ ครับ หมุนมือพี่หมุนมือ ค่อยๆอัด
ปลาต้อย
หมี
ไอ้กลัวคันเนี่ยลอย
ออก ลอยแล้วลอยแล้ว นี่นี่นี่เราเก๋า
นั่นธรรมชาติ
นี่ไม่ใช่เก๋าเลย นี่เป็นโรมา มาแล้วมาแล้วมายัง
เอาเป็นนาสุดธรรมชาติ
โอ้มีไซส์มีไซส์มีไซส์ไอ้ทองที่หมาเนอร์
อยู่ที่คนกด
มีไซส์ครับมีไซส์ครับ
มันอยู่ที่คนบอกกับปลากินปลากิน
โอ้ยบอกแต่ไม่กด
หันหน้ามาเลยครับ
เอ้เอาไอ้ตุ้ย
บอกเฉยๆ
ไอ้หลาม
บอกแล้วเก๋ามันระเบิดแล้ว
หลาม
มาอะไร
ไอ้หลามนี่
หลาม
ปลาฉลามโอ้
ไอ้หลาม
หลามแล้ว
ไอ้หลาม ปล่อยไป
บอกแล้วว่าถ้าเป็นปลาเก๋ามันระเบิดแล้ว โอ้ใหญ่มาก
เหามันเหามันตามมันน่ะเหามันน่ะ เหามันตามตัวมันน่ะ
เออไอ้นุ่นยกไปเลย
เอาเอามันมันมันต้องเอาหรือว่าปล่อยนะเอาอ่ะ
ระเบิดแล้ว
มันมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
เอาไปทำอะไร
ฮะไหนอันนี้ปล่อยเหรอ
จะเอาก็ได้
เอาเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยปล่อย
มันทำให้กินลอง
มันเอาขึ้นนะ ดำปล่อย
ปล่อยไปเลยปล่อยปล่อยปล่อย
นะ
ก็สวัสดีเช้าวันที่สามของทริปทริปนี้นะครับ ใครที่หลงเข้ามาคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปนี้เป็นวันที่สามของทริปแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปวันที่หนึ่งวันที่สองได้นะครับ วันที่สามเช้านี้ปลาตัวแรกนะครับ จะเป็นฉลามนะครับ ชอบครับคุณ ช่องเขา ฉลามตัวนี้ก็ เราจะปล่อยมันไปนะครับ ทุกคน โว้ว โอเค ฉลาม
โอ้
โอเคสำหรับวันที่สามเราก็ จะลุยหาปลาเก๋ากันทั้งวันเนาะ ใช่ไหมพี่โตวันนี้จะลุยปลาเก๋า
ครับเห็นเห็นไตบอกนะเห็นไตบอกว่าวันนี้ทั้งวันจะจะหาหาปลาใหญ่
ทั้งวันเหรอ อ๋อ
อ่าปลาใหญ่สีทองเก๋าประมาณนี้น้ำลึกจะหาลุยน้ำลึกครับ
โอเค โชคดีก็เจอปลาเก๋านะครับเช้านี้คือเราเริ่มกันที่น้ำลึกหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยนะครับ โอเคลุยกันครับผมเช้านี้สวัสดีเช้าวันที่สามครับพี่เอก
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้าง
ตื่นมาตั้งแต่โอ้เที่ยงคืนแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้เยอะ
อะ
ไม่ได้เยอะ
โอเค ลุยกันต่อเนาะถือว่าทริปนี้โชคดีละที่พี่เอกอยู่รอดปลอดภัย กินกินยายังเช้านี้
โย ยัง
อ้าว ผมกินแล้วนะผมอึ้งยื้ออึ้งยึ่งผมก็เลยจดเลย
ไม่ขอใครดี
อ้าววันที่ผมเอาฮื้อตะวันไปไหน
กินแล้ว
อ้าว เป็นบันเทิงแล้ว ขออ้ายนั่นน่ะที่ที่แกว่าแกเมียน่ะ
เออเออเดี๋ยว
โอเค บอกว่าทริปนี้เราจะเจอ ปลาเก๋านะครับเพราะว่าวันนี้ล่าเก๋า
หลักเก๋าทั้งวันเลย
จ้ะจัดไป
เก๋าทาน
อืม เอ้ยแต่วันนี้โชคดีที่ได้เห็นฉลามแล้ว
โชคดี
โชคดีไหม
แต่ไอ้โชคดีเหลือเพราะว่าตื่นมาตอนเรือจอด
อ่า
เจอโลมา
โลมา
จริงโลมาโลมา
ทำไมน้าไม่เรียกฉันหรือ
ไม่เรียกของดีฉันจะดูเองคนเดียวไม่บอกใคร
โอเคครับผมมามาดู ก็เดี๋ยวไปตกปลากันครับ ดูว่าวันนี้ผมจะได้เยอะอะไรบ้างนะครับ เช้านี้เมนูอะไรครับ
ข้าวต้มปลาครับผม
อ๋อข้าวต้มปลา
ครับข้าวต้มปลาไข่ลวก
โอเค ไข่ลวก เช้านี้ได้กินข้าวต้มปลานะจ๊ะ กับไข่ลวก โหมาสักตัวดิ ชุบชุบ ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้วนะครับอีกนิดเดียว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เช้าวันที่สามของทริปทริปนี้นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เราเดินทางมาตกระดับน้ำที่ลึกที่สุดเท่าที่เราเดินทางกันมาตลอดระยะเวลาสองวันที่ผ่านมาเลย วันนี้ทุกคนก็กำลังใจของทุกคนวันนี้ก็ยังดีอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ร่างกายในวันที่สามนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยสะสมมาตั้งสามวันแล้วนะครับพวกเราก็ลุยกันเต็มที่เลยสำหรับทริปทริปนี้เพื่อพิชิตความฝันของพวกเราและภารกิจที่จะตามหาปลาเก๋าถ่านในทริปทริปนี้นะครับ
อย่างมั้ง
หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราในทริปทริปนี้ด้วยนะครับผมว่าพวกเราจะเจออะไรกันบ้าง ยังไม่ดีหรือเปล่า
พริกป่น โอ้ ข้างแรกเลยน่ะ
เฮ้ยพดพดพด
มาม่าขนมปัง กาแฟ
มาโอเคเมนูเช้านี้ครับข้าวต้ม ข้าวต้มกับไข่ลวก
นี่แบบไหนน้อย ข้าวต้มปลารวม
เอาต้มปลาเป็นจังหวะนั้นมั่ง
ทานแล้ว
แข็งเกือกเดือกทำยังไงเนี่ย
อันนี้กันเนี่ยอันเนี่ยไอตัวไอตัวแข็งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็นะไข่ลวกอะ อ๋อขึ้นเตียง
อ๋อเอาเลยครับพี่ กินกินไข่ลวกคือฝรั่งอ่ะฝรั่งบอกว่าไหนอีเหรอ ฝรั่งอ่ะกันแล้วอ่ะไปนั่งกินกาแฟแล้วกัน
ไอ้ยยยยยย
ลายเฮ้ย
ปลากินเหรอ
เฮ้ยกดแล้วกดแล้ว
กดเร็ว
เบาเลยเบาเบา มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้า ไอ้ตู้ปลากินไหมก่อน
มาคืนแล้วมาคืนแล้ว
นี่กะปลากินตายอ่ะ โอ้กำลังชากแล้ว ป่าเนี่ย
โอ้น้องเองกันนะ
ทำไมล่ะ
มาตอนนี้กำลังย้ายหมายกันนะครับผมจะเข้าหมายเก๋าไปเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้อาการพี่เอกก็นะครับยายิยาแก้เมาเรือญี่ปุ่นหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ่า
เหลือแต่ของไทยแลนด์
ใจของไทยแลนด์แล้ว
เหลือแต่ของไทยแลนด์
เดี๋ยวมารอดูกัน
แต่ มีเหลือการ มีอยู่ยายาแก้เมาโมละ
หมดแล้ว
อ๋อยามองมีครับทาไข่
เอ้ย
ได้อยู่
เอาเอก
อะ
อย่ามองท้าใคร
<laughs>
ป่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ต่อไป แฝงหน้างามๆค่ะ
ใครตั้งหาเมีย
หัวไทย
โอ้น้ำพริกด้วย
ตอนนี้หลังจากที่ เขาย้ายหมายมาเนาะ คือน้ำด้านล่างมันแรงมากทุกคน แต่ว่าขึ้นไม่ค่อยมีเนาะแปลก ขึ้นขึ้นแบบไม่ค่อยมีอ่ะแต่ว่าน้ำข้างล่างอ่ะไหลโคตรแรงเลย เดี๋ยวดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ร้อน กี่โมงแล้วครับเอกเตะ
สิบโมง
สิบโมงครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงแล้วนะครับวันนี้น้ำค่อนข้างแรงนะครับมันเลยทำให้พวกเราตกยากทำหาปลายาก นะ ก็ภาวนาอย่างเดียวให้น้ำมันเบาลงเราจะได้ตกง่ายขึ้นนะครับตอนนี้เราใส่ตะกั่วกันไปอ่ะสามกิโลทุกคน ก็ยังปลิวไป ไกลพอสมควรเลย
ปิวไปปิวมา
อ่า ก็เลยเป็นทำให้ยากในวันที่สามนี้นะครับ ก็ตามชมกันว่าวันที่สามเนี่ยเราจะเจอปลาเก๋าที่พวกเราตามหาหรือเปล่าเนาะ
กินขนมปังกับนมไปก่อน กินขนมปังกับนมไปก่อน
เก๋าทานทริปนี้ยังไงพวกเราก็ต้องตามหาให้เจอให้ได้นะครับ โอเค
ตอนนี้มีแต่ถ่านไม่มีเก๋า
ตอนนี้ไม่จะทาน
เจอแต่เก่าเต้า
<laughs> โอเคมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหมานจริงๆ กี่เมตรแล้วครับ เมตรแล้วครับ ยี่สิบเมตรมามาลุ้นกันครับหมายนี้จะเป็นปลาอะไรนะครับ โอ้โห กว่าจะเจอ วนกันมาหลายรอบเลย สิบเอ็ดเมตรแล้ว มายัง หก ห้าสี่สาม มาแล้ว เหลืองอินเดียจริงๆด้วย เหลืองอินเดีย ชุบ
นี่ดี
เย้
โอ้ใช่ปลาที่เราตามหานะครับ
เออ เออ เหลืองอินเดียครับผมโอ้เปิดเกมได้สวยครับ โทษนะ โดนแล้วโดนแล้ว เอา
เอาแล้วครับ
มาแล้วครับ
เหลืออีกตั้งสองร้อยกว่าครับ
โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวลุ้นกันนะครับคันนี้ก็โดนคันนี้ก็โดน
วัดโดนกันวัด
คันนี้ก็โดน
ครับ
วัดโดนไหม
ไอ้อะ
ไปไปไปนู่นไปนู่น
อ๋ออ๋อกัน
อืมทางนี้ก็โดนครับ
อู้กันก่อนค่ะเขาจะได้อู้กันนะ
อ่าไปไหนห้องตอนนี้
ก็ ก็ก็รุ่นป่าเพิ่นไปนะเขาก็อยู่เฉยๆ
อ่า เอาอยู่เฉยๆก่อน
เอออยู่เฉยๆไปก่อน
เดี๋ยวเขาก็ไปรู้มันเยอะเบิด
เออ
มาลุ้นกันครับ
อยู่
โดนกันรัวๆ
แต่แต่ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
พอพอมันกินที่มันกินเป็นหมูเลยเนาะเองเนาะ
โอ้เป็นฝูงอะย้อนลงหัวมันนะ
มามาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ไม่ไม่เขาเดากันว่า ไม่สีทอง ไม่เอ้ยอะไรนะ ถ้าไม่เหลืองอินเดียก็
เท่าฐาน
เก๋าถ่าน
เออเกาถ่านไม่ใช่เท่าฐานหรือก็เท่า
ไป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  ร้อยยี่สิบ เอ้าทำไมโตขึ้นก่อนอ่ะ
ขึ้นมานี่คือน่ากลัวเลยคือมันเอ่อ
เจ้าเดิมครับเจ้าเดิม เหลืองอินเดีย
เหลืองอินเดียฮะเจ้าเดิม ไปลุ้นคันนู้นต่อ
ผ่านมา
เอา
ใช้แรงงานบ้าง
ตัวอะไร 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 ว้าว
โย่
เหลืองอินเดีย โอ้ อ๋อพี่โตโดนอีกแล้วครับ
โอ้ลุดลุดลุด
ลุดตัดได้ลุดตัดได้มันนับละเอานั้นมาตัดหน่อย
ลุดลุด
เอา นี่ครับผม ซาซิมิอีกแล้ว อ่าอันนี้เหลืองอินเดียใช่ไหมพี่
เหลืองอินเดียครับ
โอเค เรียบร้อยครับผม ซาซิมิปลา
เหลืองอินเดีย
เหลืองอินเดีย อ่า
สดสดร้อน
สดสดร้อน
เนื้อเด้งดึงดึง
อุ้ยบอกมาเลย นอนหุบ
หวาน
ต้องลองต้องลอง
โอเค
ขอเบิ้ลขอเบิ้ลเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้รสยังไงไม่รู้
เอากำ
ครับ เบียร์ให้ไปไหน เบียร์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 ข้างหน้า หวานเบียร์
ใช่เหรอ
เบียร์เบียร์ข้างหน้าแก้วเนี้ย
มาลองชิม
เหยื่อก็ไม่โดนกัด
อ้าวปลาบอก
ปลาบอก
เบียร์ละบัว
เห็นเห็นไหมครับ
หวานก็หวานก็ หวานก็
แต่ไม่มี
หวานก็
เหยื่อก็ไม่มีอะไรกันเลยบ้าบอ
เนื้อโคตรสด
มันเยี่ยวอยู่นะ <laughs>
แต่ว่า เนื้อไอเนี่ยจะออกงึบงึบเหนียวเหนียว
มีมันสู้ลิ้นสู้ลิ้น
อ่าสู้
สู้ฟัน
สู้ฟัน
แต่ว่าไอ้ทูน่ามันจะมันจะมันจะแหลวกว่าเนาะ
ใช่ครับ
นุ่มกว่า โก้มากินใช่นะกินนะ
feel แบบงึบ งึบงึบหวานหวาน
ฮามาจิ ฮามาจิ
วันนี้วันนี้ก็ได้กินเป็น ปลาอีกชนิดหนึ่ง เฮ้ยเขากินมาสามสามวันนี่แบบแบบซ้ำกับสักวันนะเอ้ย
โงมังโงมัง
โอ้ครับ
ไปไปเยอะเลยเข้าอ่ะ
เลี้ยงตาโอโสเลยครับ นี่ทีเด็ดครับทีเด็ดครับ
โอ้
ได้ถ่ายทอดสด
และแล้วตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับถึงเวลากินข้าว ในมื้อเที่ยงนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะไปหมายที่มีระดับความลึกอยู่ที่สองร้อยสามสิบเมตรนะครับ ลึกกว่าทุกวันที่เรามาเลย ลองดู
นู่นยังกินข้าวได้อยู่อีก
ได้
โอ้โห
กินทั้งวัน
กินทั้งวัน
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นหมายต่อไปครับ
หลังจากกินข้าวเสร็จสิ่งเดียวที่พวกเราพอทำได้ก็คือนอนหลับพักผ่อนเอาแรงนะครับผม และในขณะที่พวกเรานอนหลับพักผ่อนนะครับคนที่ทำงานหนักที่สุดในเวลานี้ก็คงจะเป็นไต ที่ต้องคอยแบกรับความหวังของผู้คนบนเรือทั้งหมดเอาไว้นะครับ แต่ว่ากำลังใจของพวกเราก็ยังคง ดีอยู่เป้าหมายของพวกเราก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมในการที่จะไปตามล่าหาปลาเก๋าในทริปทริปนี้การเดินทางครั้งนี้เข้าสู่วันที่สามความเหนื่อยล้าของแต่ละคนก็ย่อมมีเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่กำลังใจของพวกเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังพร้อมที่จะสู้ ยังพร้อมที่จะตามล่าหาความฝัน ให้ทริปทริปนี้และหวังว่าทริปทริปนี้พวกเราจะประสบความสำเร็จกัน
ว้าวเอ๊ะมันเป็นอะไรมาข้างพี่หมอ
โอเคตอนนี้ก็หลังจากกินข้าวเสร็จก็เดินทางมาถึงอีกหมายที่สองแล้วนะครับจริงๆแวะกันไปหมายแรกทีหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าระดับน้ำลึกสามร้อยกว่านะครับแล้วก็น้ำแรงมากๆตกจะตกตกปลากันไม่ได้เลยตอนนี้ก็ย้ายมาหมายที่สองละน้ำลึกก็ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ลองดูครับว่า
กระแสน้ำยังจะแรง
อยู่ไหมนะครับ เราจะเจอปลาเก๋าที่พวกเราตามหาหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ก็ต้องพึ่ง ทั้งความเก่งของไต่แล้วก็
โชคชะตาของพวกเราด้วยนะครับ เราคงไปบังคับธรรมชาติอะไรไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวลุยกันครับผม ตะขอที่เราจะใช้กันในทริปนี้นะครับผมก็เป็นเบอร์ยี่สิบตูดห่วงของจินดามณีนะครับ เบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับซองสามสิบห้าบาทสามซองหนึ่งร้อยนะสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครหาไม่ได้ก็ทักแชทเพจผมมาเลยนะครับผม เนาะตอนนี้ก็เปิดซองใหม่แล้วนะครับขาดไปหลายตัวแล้วนะครับผม คือมันติดนะ เห็นทะเลมันโล่งๆแบบนี้คือมันติดพื้นนะครับทุกคนติดพวกปลากระลังพวกอะไรเงี้ยเนาะโอเคลุยกันเลย ตอนนี้พวกเราก็เริ่มลงเหยื่อกันแล้วนะครับผม ระดับน้ำอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ก็จิกก็คงไม่ไหวนะเพราะว่ามันลึกมากๆเลยนะครับ โอเคลุยกัน โอ้ระดับน้ำจาก sounder มันสามร้อยเอ้ย สองร้อยสี่สิบเนาะ แต่ว่าของเรา ปล่อยไปตอนนี้นะครับล่อไปสามร้อยกว่าแล้วนะครับสามร้อยยี่สิบแล้วนะครับแสดงว่าข้างล่างน้ำน่าจะแรงน่าดู โอเคตอนนี้พวกเราก็มาลุ้นกันครับ คือ เราต้องลุ้นก่อนที่พระอาทิตย์จะลงเนาะถ้าไม่งั้น จะตามหาปลาเก๋ายากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมันจะกินจัดช่วงเย็นๆน่าเอาตัวไม่กินจัดช่วงเย็นๆเนาะไอ้เก๋า
ถ้ามีตัวนะ
ถ้ามีตัวนะครับก็คือช่วงเย็นนะมันจะจัดเลยแต่ถ้าเลยช่วงเย็นไปก็จะลำบากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามชมกันด้วยว่า วันที่สามเนาะจะเจอเก๋าถ่านไหมนะครับคือ ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ทิ้งสมอเนาะไต่เรือเขาไม่ได้ทิ้งสมอเขาจะลอยลำแล้วก็วนแบบเหมือนรักษาตำแหน่ง ให้ให้มันอยู่ บริเวณหมายอ่ะประมาณนั้นอ่ะก็เขาจะขับวนไปวนมาเราไม่รู้ไงเราดูไม่ออก นะครับแต่ถ้าไปดูจากดาวเทียมอ่ะมันจะมันจะดูออกนะครับ ตามเอาใจช่วยด้วยเนาะโอเค มาครับหมายสุดท้ายของเย็นนี้ ดูว่าจะเจอไหมเนาะ น้ำลึกสองร้อยยี่สิบ ประมาณ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ โอ้ยังไม่ถึงพื้นเว้ย สองร้อยห้าสิบ โอ้ มาถึงพื้นแล้วบอม
ก็บอกเลยว่าสิว
สองร้อยหกสิบโอ้
มันมากินระยะยังไง
เป็นไงบ้างครับพี่เอก
ตอนนี้เหรอ หมายถึงอย่างอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าอย่าง
อ่าอารมณ์ความรู้สึกอะ
ความรู้สึกอยากเยอะอยากเห็นป่าที่เอ่อบนตามหากันนะคือเกาถ่านเนี่ยเขายังไม่ได้เห็นเลย
ความรู้สึก วันที่สามแล้วนะ
นะ เออไอโต้ก็คือจริงจังขนาดนั้นทั้งวันเลยนะ
ไปยุดเลย
ดูหน้าเออดูหน้าแกเครียดๆนะตอนเนี้ย
เออ โอเค นะบอมจะเจอไหมวันนี้คิดว่า
ครับ ตามกันต่อไปครับผม
<laughs>
<laughs> ลุ้นเอาครับ
โอเคนะฮะบรรยากาศหลังเรือประมาณนี้ครอบครัวก็กำลังทำกับข้าวกันเลยวันนี้ อู้มีซาซิมิด้วยนะครับ อันนี้ปลาอะไรนะครับพี่
อ่าโอดำ
ปลาโอดำเนี่ย โอดำ
โอดำ
อ่า
มันมีโอดำโอแดงโอขาว
อ่า
ตัวโอดำมันจะอร่อยที่สุด
แล้วโอขาวเหรอ
โอขาวมันจะหวานเกินมันจะ
โอแดงเหรอ
เออ โอแดงมันจะแบบรู้สึกกับขาวๆ มันจะเลือดเยอะ
ไปได้อยู่เนาะ
ได้ได้
<laughs> เย้ทริปนี้ก็เป็นวันที่สามของทริปนะครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาเที่ยวยังจุดที่สูงที่สุดของเรือนะครับผม บรรยากาศโคตรดีครับ ตอนเย็นอ่ะบรรยากาศดีมากทุกคน พวกเราก็ยังคงตามล่าหาความฝันของพวกเราต่อไปนะฮะ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ
และแล้วแสงสุดท้ายในวันที่สามก็หมดลงนะครับ วันนี้พวกเราทำกันเต็มที่จริงๆ มันก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องพักผ่อนและเติมพลังนะครับ สังเกตได้ทุกคนบนเรือรอยยิ้มยังดีทุกคนนะครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย กำลังใจทุกคนดีมากๆ ไตเรือเห็นแบบนี้ผมคิดว่าเขาก็คงไม่เครียดสักเท่าไหร่นะครับ พวกเราเองยังไม่เครียดเลย และเป็นธรรมดาที่หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะสังสรรค์กันนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่พวกเราเติมพลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องลุยหมายต่อไปสำหรับคืนนี้ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เราเหลือเวลาอีกตั้งสามคืนนะทุกคน งั้นเราก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน
โอ้ย โอ้ย วู้ โอ้ วู้ เย้เฮ้ยมาเจอเก่าน้ำตื้น
ลูกมัน
เกาหมูเปล่าวะ
โอ้ อุ้ยมันได้ มันมันได้ที่ตื้นได้เหรอวะ
เดี๋ยวกัน เอา
โอเคทุกคนเราทำสำเร็จนะครับสำหรับคืนนี้ โหอันนี้คือเก๋า เก๋าแท้ๆเก๋าอะไรนะโต
เก๋าแท้ เก๋ามีราคาเก๋าดอกดำเก๋าแท้ครับ
โอ้ โอดำ วันนี้เป็นอ่าซาซิมิโอดำนะครับ ก็จะจิ้มกับวาซาบ
อร่อย ไอ้สูตรนั้นลำ
วาซาบ
สูตรไทยวาซาบอะลำ
แน่นอน
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ไอ้เนี่ยคนคน ถ่ายไอ้เนี่ย คนชุมพรเนี่ยนะมักเผ็ด ชอบเผ็ด เฮ้ยแต่เนื้อมันนุ่มนะพี่โอดำเนื้อนุ่มมากหวานด้วย
ปากเดียว
อ่า
ใส่ตักน้ำไปน้ำไป
เอาเข้าเลยกา เอาเข้าปากหนึ่ง ไปทุกคนตอนนี้เขาเข้ามาระดับน้ำความลึกอยู่ที่แปดสิบเมตรนะครับก็แต่บอกว่าปลากินกลางน้ำนะเราจะหยอดไปสักแปดสิบแล้วก็กอกลับเลยแล้วกัน ไหลไหมจ๊ะ ไหลแห้งไหม เขาได้ฝ่ายครับพี่ โอ้ โอเคสำหรับวันที่สามนะครับตอนนี้ก็ นี่ สี่ทุ่มแล้ว สำหรับวันนี้แบบ โคตรยากเลยนะครับนี่เราไม่เจอปลาสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเจอกันวันที่สี่แล้วกัน นะครับผม วันนี้เหนื่อยมากๆไต่ก็ทำเต็มที่พวกเราก็ทำเต็มที่นะครับทุกคนแบบเหนื่อยสุดๆเลยสำหรับวัน วันที่สามนะครับ เราหวังจะเจอเก๋าถ่านแต่ก็ไม่เจอเนาะ หวังว่าวันที่สี่ เราจะเจอสิ่งที่พวกเราตามหาเนาะทุกคน โอเคเจอกัน วันที่สี่ครับผม ตามเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะเจอเก๋าถ่านหรือเปล่า นะครับ